ดินแดนแห่งนาคพิภพ เปิดตำนานคำชะโนด วันนี้ทางช่องส่องปาฏิหาริย์ขอนำเรื่องราวของป่าคำชะโนด นำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกับทางช่องนะครับ ดินแดนแห่งนาคพิภพ ตามตำนานพื้นบ้าน เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งของเมืองอุดรธานี โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า บริเวณดังกล่าวเป็นที่อยู่ของพญานาค มีทางเชื่อมต่อเมืองบาดาล ปกครองรักษาโดยพญานาคราช เจ้าปู่ศรีสุทโธ และองค์แม่ปทุมมานาคีราชเทวี อีกทั้งยังมีสิ่งลี้ลับต่างๆอีกด้วย ในดินแดนอีสานเกือบทุกจังหวัด มีเรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านท้องถิ่นมายาวนาน นับร้อยปีอยู่มากมาย หลายร้อยเรื่องราวที่น่าสนใจ จนทำให้มีพ่อแม่ประชาชนที่ให้ความสนใจ ต้องเดินทางไปเยี่ยมชมถึงถิ่นอีสาน ดังเช่น ป่าคำชะโนด บ้านโนนเมือง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ชาวบ้านตั้งชื่อเรียกขานตามความเชื่อความศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นวังพญานาคิน ดินแดนพญานาค ไม่เว้นแม้กระทั่งป่าแห่งความโชคดีก็มี ระยะหลังจึงกลายเป็นที่แสวงหาโชคลาภอีกแห่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยม เล่าขานเมืองพญานาค ตำนานเมืองบาดาล วังพญานาคินที่ให้โชคลาภแก่ผู้ที่มาเยือน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ใครๆก็คงอยากจะมายังป่าคำชะโนด หรือเมืองชะโนด มีเนื้อที่กว่า สามร้อยสี่สิบห้า ไร่ กินอาณาบริเวณในพื้นที่ สาม ตำบล คือตำบลวังทอง ตำบลบ้านจันทร์ และหมู่ สิบเอ็ด บ้านโนนเมือง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีลักษณะเหมือนเกาะแม่น้ำในอ่างเก็บน้ำกุดขาม ขึ้นอยู่กลางทุ่งนาปกคลุมเต็มไปด้วยต้นชะโนดล้อมรอบ ซึ่งเป็นพืชจำพวกปาล์ม ลักษณะคล้ายๆต้นหมากต้นตาล ต้นมะพร้าว สามชนิดมาผสมกัน บางต้นที่มีอายุจะสูงมากหลายสิบเมตร ตามตำนานพื้นบ้านเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งของเมืองอุดรธานี โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า บริเวณดังกล่าวเป็นที่อยู่ของพญานาค มีทางเชื่อมต่อเมืองบาดาล ปกครองรักษาโดยพญานาคราช เจ้าปู่ศรีสุทโธ และองค์แม่ปทุมมานาคีราชเทวี อีกทั้งยังมีสิ่งลี้ลับต่างๆอีกด้วย นายแสวงอนันต์ภูมิอายุห้าสิบสามปีชาวอำเภอบ้านดุง หนึ่งในคณะกรรมการดูแลคำชะโนดเล่าถึงตำนานฉบับหนึ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าสืบทอดต่อๆกันมา จากเรื่องราวหนองกระแส คือเมืองพญานาค เป็นดินแดนที่ตั้งอยู่ในเขตสปป.ลาว มีพญานาคผู้ทรงอิทธิฤทธิ์สองตนคือพญาศรีสุทโธและพญาสุวรรณนาคปกครองสองดินแดนนี้ มีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันมีความรักและสามัคคีกันภายใต้ข้อตกลงแบ่งปัน แต่ต้องมาทะเลาะกันเพราะอาหารที่มีผู้ผิดข้อตกลงจึงเกิดการสู้รบกลายเป็นมหาสงครามถึงขั้นแตกหักสะเทือนฟ้าสะเทือนดินไปทั่วสามภพด้วยอิทธิฤทธิ์ของพญานาคราชในตำนาน ได้ระบุว่าการต่อสู้นานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน จนพระอินทร์ต้องเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรัสให้พญานาคทั้งสองตนหยุดสู้รบกันพร้อมให้มาแข่งขันกันสร้างแม่น้ำคนละสาย ข้อตกลงนั้น หากใครสร้างถึงทะเลก่อนจะประทานปลาบึกให้อยู่ในแม่น้ำสายนั้น นอกจากนี้ยังกำหนดเขตเทือกเขาดงพญาไฟเป็นแนวกั้นเขตแดนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทะเลาะกัน ผลการแข่งขันปรากฏว่าพญาศรีสุทโธสามารถขุดไปถึงทะเลก่อนกลายเป็นแม่น้ำโขง จึงได้ปลาบึกอยู่ในสายน้ำ ขณะที่พญาสุวรรณนาคขุดแม่น้ำอีกสายคือแม่น้ำน่าน ในฐานะผู้ชนะพญาศรีสุทโธยังได้ใช้สิทธิ์กราบทูลพระอินทร์เพื่อขอทางขึ้นลงเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์ไว้สามแห่งคือนครเวียงจันทร์ใจกลางแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายและจุดที่สามก็คือ บริเวณป่าคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ลักษณะป่าคำชะโนดมีความหนาทึบอยู่บนเกาะที่มีน้ำล้อมรอบสภาพจึงเป็นเหมือนเกาะขณะที่ต้นชะโนดปกคลุมหนาแน่นอยู่บนเกาะกลางเกาะยังมีบ่อน้ำที่ไหลซึมผุดขึ้นมาจากใต้ดินอยู่ตลอดเวลา ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือทางขึ้นลงของเหล่าพญานาค แต่เดิมในอดีตจะไม่มีผู้คนกล้าเดินทางเข้าไป นอกจากต้นชะโนดแล้วยังมีต้นไม้ใหญ่โบราณ ทั้งต้นไทรใหญ่และต้นมะเดื่อยักษ์ สมัยก่อนชาวบ้านค่อนข้างหวาดกลัวอาถรรพ์ลี้ลับเสมือนเมืองลับแล มีเพียงสะพานไม้เล็กๆธรรมดาธรรมดา ทอดยาวเข้าไปบนเกาะคำชะโนดเท่านั้น ส่วนด้านนอกเกาะมีการตั้งศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราชกับเจ้าย่าปทุมมานาคีเพื่อไว้บูชาพญานาคราช สมัยก่อนหากมีเรื่องราวร้ายๆหรือโรคร้ายหรือผู้ใดเชื่อว่าถูกคุณไสย ผีป่าทำร้าย มีการลักขโมยก็จะเข้าไปประกอบพิธีดื่มน้ำสาบานตรงบ่อน้ำบนเกาะป่าชะโนด เพราะเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาเมื่อประมาณปีพ.ศ. ส องพันห้าร้อยยี่สิบสอง เริ่มมีการเข้ามาพัฒนาพื้นที่บริเวณป่าคำชะโนด ทั้งทำถนนและสะพานเชื่อมต่อเข้าไป เห็นว่ามีชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียง ได้เดินทางเข้ามาสักการะบูชา และเที่ยวป่าคำชะโนด เพราะมีตำนานของเมืองบาดาลวังพญานาคจึงอยากมาเห็นสถานที่จริง เมื่อผู้คนที่มีความศรัทธาเข้ามาถึงได้สักการะเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราช เจ้าย่าปทุมมานาคี เดินข้ามไปที่เกาะชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และธรรมชาติของเกาะคำชะโนดที่ไม่เหมือนใคร นายอัจฉริยะเพียรทอง ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง อำเภอบ้านดุง อดีตลูกชายในอำเภอบ้านดุง ได้เล่าเรื่องราวอีกหนึ่งตำนานของป่าคำชะโนด เกี่ยวกับหลวงปู่คำตาสิริสุทโธ เจ้าสำนักสงฆ์คำชะโนดองค์แรก ที่คนเฒ่าคนแก่เล่าถ่ายทอดกันมาว่า หลวงปู่คำตาสิริสุทโธ มีชื่อเดิมว่านายคำตาทองสีเหลือง เป็นชาวบ้านวังทอง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง ชาวบ้านเชื่อว่าท่านเป็นบุตรบุญธรรมของเจ้าปู่ศรีสุทโธ พญานาคผู้ปกครองเมืองคำชะโนด มีหลายเรื่องเล่าแปลกประหลาดเกี่ยวกับตัวท่าน ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มก่อนจะอุปสมบท ท่านฝันไปว่าเจ้าปู่ศรีสุทโธมาหาที่บ้าน เพื่อขอร้องให้ไปประกวดชายงามที่เมืองบาดาล ตอนแรกไม่ได้ตอบตกลง เพราะกลัวจะพลัดพรากจากครอบครัว เมื่อเจ้าปู่ศรีสุทโธบอกจะช่วยปกป้องคุ้มครองความปลอดภัย จึงตกลง หลังลงไปประกวดชายงามแล้ว ชนะจึงถูกนำตัวกลับมาส่งบ้าน ปลอดภัยดีไม่เป็นอันตรายใดๆ จากนั้นก็เริ่มกลับมารักษาศีลที่วัดบ้านวังทอง กระทั่งประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ฝันว่าเจ้าปู่ศรีสุทโธมาขอร้องให้ท่านบวชในขณะที่มีอายุมากแล้ว ชาวบ้านจึงเรียกชื่อหลวงปู่คำตาสิริสุทโธ จึงย้ายมาตั้งสำนักสงฆ์ใกล้ๆเกาะคำชะโนด พร้อมค่อยๆพัฒนาบุกเบิกก่อตั้งสำนักสงฆ์จนมีความเจริญก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดสิริสุทโธคำชะโนด ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าปากทาง ก่อนจะข้ามไปยังเกาะคำชะโนด หลวงปู่คำตาอาพาธและได้มรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่เรื่องราวของป่าคำชะโนดจากอดีตถึงปัจจุบันไม่ใช่จะมีเฉพาะเรื่องตำนานของเมืองพญานาคเท่านั้น ยังมีอีกสารพัดเรื่องลี้ลับอัศจรรย์ที่ชาวบ้านได้ประสบพบเจอแตกต่างกันออกไป รวมไปถึงทั้งตำนานของผีจ้างหนังมาฉายที่ป่าคำชะโนด ชาวบ้านที่มีความศรัทธาที่มาขอโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งปรากฏเป็นข่าวคราวมากมายหลายเรื่องจนถึงปัจจุบันนี้ กับเรื่องราวดินแดนแห่งนาคพิภพ เปิดตำนานคำชะโนด ที่ทางช่องได้นำเสนอให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ